สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง เปิดข้อมูลลับ จานบินและมนุษย์ต่างดาว สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นผลงานการเรียบเรียงของคุณบรรยงบุญยฤทธิ์ EP ที่ 6 บทที่ 4 จานบินนอกพิภพตกลงตรงป่าไกลฐานทัพนาโต้ในอังกฤษจริงหรือ เจนนี่ เรนเดล นักค้นคว้าเกี่ยวกับจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าคนหนึ่งของโลก ได้พาดหัวเรื่องดังกล่าวน่าสนใจมาก ลองติดตามเรื่องราวที่เธอนำมาเปิดเผยแก่ชาวโลกต่อไปนี้ดูสิครับ เธอได้เริ่มต้นเรื่องว่าในช่วงหลังเทศกาลคริสต์มาสปีคศ 1980 มีสิ่งประหลาดบางประการได้ทำลายความเงียบสงบของป่าแห่งหนึ่งในอังกฤษท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นยะเยือก กล่าวกันว่าเป็นวัตถุบินลึกลับตกลงมาจากฟากฟ้ายามราตรี และก่อให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การค้นคว้าเกี่ยวกับจานบินนอกพิภพของอังกฤษ เรื่องแสงสว่างบนท้องฟ้า ภายหลังจากรัฐบาลอังกฤษและอเมริกาปกปิดเรื่องนี้มานานกว่า 30 ปี เราก็สามารถรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง องค์การนาโตหรือที่เรียกว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนืออาจได้รับผลกระทบและอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อความสมดุลของอำนาจระหว่างอังกฤษกับอเมริกาได้ ในช่วงเวลา 21:45 น.ของวันที่ 25 ธันวาคม ปีคศ 1980 ปรากฏว่ามีแสงประหลาดหลายดวงเกิดขึ้นบนท้องฟ้าในเขตยุโรปตอนเหนือ มีผู้กล่าวว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดูประหนึ่งว่าคล้ายกับดาวหางกระจัดกระจายตกลงมาเป็นจำนวนมาก นับตั้งแต่บนน่านฟ้าทางตอนเหนือของประเทศโปรตุเกสไปจนถึงแนวพรมแดนของเยอรมนี และมีพยานผู้พบเห็นเป็นจำนวนมากในเขตภาคใต้ของอังกฤษที่เมืองเคนต์และเมืองซัสเซ็กรวมทั้งลูกเรือของเครื่องบินโดยสารลำหนึ่งที่กำลังนำผู้โดยสารบินมุ่งหน้าไปยังสเปนด้วย ได้มีรายงานอย่างเป็นทางการว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นจรวดท่อนแรกจากดาวเทียมของโซเวียตที่ปล่อยลงมา ดวงไฟแสงสว่างอื่นๆที่เห็นลอยไปมาบนท้องฟ้าทางภาคใต้ของอังกฤษนั้นปรากฏว่ามีดวงไฟแสงสีขาวขนาดมหึมาลอยตามไปอย่างสวยงาม เมื่อเวลาประมาณ 02:50 น.ในคืนวันที่ 26 และต่อมาได้มีรายงานจากทางการอีกว่าเป็นดาวตก พยานผู้พบเห็นเหตุการณ์หลายคนอยู่ในบริเวณใกล้กับฐานบินของกองทัพอากาศและศูนย์เรดาร์ขนาดใหญ่ที่วัตตันใกล้กับเมืองนอริชทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาหรือ USAF ได้เช่าฐานทัพหลายแห่งของอังกฤษไว้เพื่อปฏิบัติการทวงดุลมหาอำนาจในยุโรปเป็นการปฏิบัติการสงครามเย็นแบบดั้งเดิม ในปีค.ศ. 1980 มีสถานการณ์เกิดขึ้นที่เบนวอเตอร์และวูดบริดจ์ห่างจากป่าแรนเดลแชมเพียง2 ไมล์เป็นเขตที่มีหมู่บ้าน 2-3 แห่งล้อมรอบในระยะห่างกัน ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งกอร์ดอนเลเวตนักธุรกิจซึ่งกำลังมองดูอาคารที่สูงตระหง่านตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมชายฝั่งทะเล ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีแสงสว่างปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจึงได้มองดูและสังเกตได้ว่าเป็นดวงไฟลอยข้ามมาจากทิศเหนือผ่านไปอย่างเงียบๆมีแสงสว่างมากราวกับเป็นดอกเห็ดเรืองแสงสีเงินและสีเขียวพลิกกลับไปกลับมา หลายนาทีต่อมาสังเกตได้ว่ามันลอยผ่านเหนือบริเวณต้นไม้ตรงไปยังป่าและฐานทัพวูดบริดจ์ เกิดจะเป็นเวลาเดียวกับที่เมืองปาโคเดอคาคอสในโปรตุเกสพยานสองคนได้มองเห็นวัตถุบินลึกลับปรากฏว่าหลังจากที่มันลอยผ่านพวกเขาไป ต่างก็รู้สึกว่ามีรอยผื่นคันบนผิวหนัง บางแห่งเป็นรอยคล้ายรอยไหม้จากนั้นเขาทั้งสองก็ป่วย ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ศูนย์เรดาร์ที่วัดตันหลายคนได้เปิดเผยว่า พวกเขาได้ติดตามวัตถุบินประหลาดซึ่งคิดว่าอาจเป็นจานบินลำหนึ่งจึงได้ส่งสัญญาณติดต่อไป จากนั้นได้เฝ้ามองดูขณะมันลอยผ่านไปทางทิศใต้ และดูเหมือนว่ามันหายไปในบริเวณใกล้ป่าแรนเดลแชมพวกเขาได้โทรศัพท์ติดต่อสอบถามไปยังที่ต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งหน่วยเรดาร์อื่นๆอีกด้วย ต่อมาจึงทราบว่าที่เบนวอเตอร์และฐานทัพวูดบริดจ์ก็มีพยานมองเห็นเหตุการณ์เช่นเดียวกัน2 วันต่อมาได้มีทหารจากหน่วยข่าวกรองของฐานบินกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้มาพบและสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์หลายประเด็น พวกเขาได้ยืนยันว่าคงเป็นจานบินที่ลงมายังพื้นโลกใกล้ฐานทัพอากาศวูดบริดจ์10 ปีต่อมาเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเรดาร์ที่วัตตันยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ฐานบินวูดบริดจ์และเบนวอเตอร์ได้พูดกับพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องเห็นจานบินลำหนึ่งหลังเวลาตี 3ของคืนวันที่ 28 ธันวาคม นั่นคือพยานเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งในบรรดาพยานอีกหลายกลุ่มที่เห็นจานบินลำดังกล่าว ยังมีพยานอีกหลายคนเล่าให้พวกเราฟังว่ามีคณะกลุ่มทหารอากาศที่เลิกงานและกลุ่มพลเรือนอีกหลายกลุ่มได้เฝ้ามองและติดตามจานบินลำนั้นเช่นเดียวกัน เป็นที่สังเกตว่าในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้น ทั้งจานบินของกองทัพอากาศที่วัตตันและกระทรวงกลาโหมของอังกฤษกลับเงียบสนิท เรื่องจานบินสามขา ในช่วงเดือนมกราคม ปีค.ศ. 1981 หลังจากที่มีพยานเห็นจานบิน ฉันได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่หน่วยเรดาร์ฐานปฏิบัติการ ซึ่งได้เปิดเผยว่า ตัวเองก็อยู่ในกลุ่มคณะที่เคยถูกทหารจากหน่วยข่าวกรองสอบสวน และนำหลักฐานซึ่งเป็นเทปที่บันทึกไว้ไปด้วย เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเรดาร์อีกคนหนึ่งกล่าวว่า เขาได้ติดตามจานบินลำนั้นด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่ง และได้กล่าวว่ามันลอยอยู่สูงมากจนไม่สามารถคาดคะเนความสูงได้ เขาไม่ได้ให้รายละเอียดมากนัก เนื่องจากเกรงผิดข้อห้ามเกี่ยวกับการเปิดเผยความลับทางราชการ เมื่อพวกเขาได้มาสัมภาษณ์ถามความคิดเห็นของฉันในเดือนสิงหาคม ปีค.ศ. 1983 ฉันได้เผชิญหน้ากับคณะนายทหารจากกระทรวงกลาโหมของอังกฤษ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาแทบช็อกที่ทราบว่าฉันได้รับข้อมูลภายใต้พระราชบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของอเมริกา เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาปกปิดไว้นาน 3 ปี พวกเขายอมรับว่าได้ตรวจสอบฟิล์มเรดาร์ในคืนนั้นเมื่อปีค.ศ. 1980 รวมทั้งอีกหลายคืนต่อมา แต่ก็ไม่สามารถติดตามเรื่องราวของจานบินลำนั้นได้ พยานกลุ่มแรกนายทหารยศสิบโทคนหนึ่งกับตำรวจรักษาความปลอดภัยที่ฐานบินเบนวอเตอร์ได้แสดงตัวเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปีค.ศ. 1981 ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่ถึง2 สัปดาห์ เขาได้รายงานว่าได้รับคำสั่งให้ออกไปยังป่าที่อยู่ด้านนอกรั้วเขตรันเวย์ของสนามบิน เพื่อสำรวจตรวจสอบตามที่ได้มีรายงานว่า ยามรักษาการที่นั่นหลายคนได้มองเห็นแสงประหลาด ทันทีที่เดินเข้ามาในระยะใกล้ ปรากฏว่าเขาได้เห็นยานประหลาดคล้ายจานตั้งอยู่บนขาสามขา มีลำแสงพุ่งออกมาจากใต้ยานอย่างเห็นได้ชัด และมองเห็นมนุษย์ต่างดาวลอยลงมาตามลำแสงเป็นจำนวนมาก เรื่องมนุษย์ต่างดาวซ่อมยาน มนุษย์ประหลาดที่มีศีรษะโค้งมนและโตผิดปกติ มีดวงตากลมโตสังเกตได้ว่าพวกเขากำลังซ่อมยานในส่วนที่ชำรุดเสียหายร่วมกับนายทหารอากาศหลายนายรวมทั้งผู้บัญชาการฐานบินซึ่งปฏิเสธเรื่องนี้ด้วย หลังจากซ่อมเสร็จแล้วจานบินลำนั้นก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าหายลับไปในที่สุดตามคำรายงานของนายทหารยศสิบโทที่ปฏิบัติการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยได้เปิดเผยว่า พวกมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กมาก สูงราว3 ฟุต 2 นิ้ว หรือประมาณ 1 เมตร พวกเขาแต่งกายคล้ายกัน คือสวมเสื้อผ้าสีเงินรัดรูป ลำแสงที่สาดส่องจากใต้ยานลงมานั้น สังเกตได้ว่า มนุษย์ต่างดาวสามารถลอยขึ้นลงได้ ผมรู้สึกว่าคงมีเรื่องการใช้พลังจิตเกี่ยวข้องด้วย เพราะสังเกตเห็นว่าผู้คนเป็นจำนวนมากที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ เงียบกริบราวกับถูกสะกดจิต มีพยานอีก 12 คนได้เปิดเผยว่าได้เห็นจานบินปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสลัว คืนวันหนึ่ง ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 ธันวาคม ลาลี่วอร์เรน ทหารอากาศยศ10 โทได้รายงานว่า ในตอนแรกผมได้เห็นแสงดวงไฟสีแดง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มันได้ลอยเคลื่อนไปช้าๆ ดูเหมือนว่ามันมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก จากนั้นแสงสีแดงก็ระเบิดออกแต่ไม่มีเสียง มันได้แตกแสงสีออกเป็นหลายสี เป็นวัตถุที่มีลักษณะแตกต่างจากยานอวกาศ และอากาศยานต่างๆในโลก ผิวของมันราบเรียบ ลำตัวมีสีขาวผสมสีน้ำเงิน ดูเหมือนจะสว่างมากผิดปกติ 10 ตำรวจเอกอลันเบนสัน ตำรวจรักษาความปลอดภัยได้กล่าวว่า จานบินลำนั้นลอยอยู่ในระดับต่ำ สังเกตได้ว่ามันเคลื่อนที่ขึ้นลง ส่วนที่เป็นแสงสีแดงอยู่ด้านบน และส่วนที่เป็นสีกรมท่าอยู่ช่วงล่าง บนยอดของจานบินมีส่วนที่ยื่นออกไปคล้ายปริซึม และมีแสงสีรุ้งกระจายออกไป จานบินลำนี้มีลักษณะทรงกลมคล้ายจาน มีส่วนที่หนาอยู่ตรงกลาง ในเดือนกุมภาพันธ์ ปีค.ศ. 1981 หลังจากเห็นจานบิน2 เดือน ปรากฏว่าไม่มีการเผยแพร่ข่าวจากทางการแต่อย่างใด ฉันได้รายงานลงนิตยสาร UFO เผยแพร่หลังจากนั้นไม่นานนัก ข่าวทุกอย่างทางการยังปิดเป็นความลับ เจ้าหน้าที่และทหารทุกคนที่จานบินปิดปากเงียบ ต่อมาก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ซึ่งนับว่ากล้าเสี่ยงมาก ได้โทรศัพท์เล่ารายละเอียดไปยังหน่วยงานแห่งหนึ่งในอเมริกา ได้มีข้อแนะนำว่ากระทรวงกลาโหมน่าจะเข้าไปเกี่ยวข้อง หากรัฐบาลเชื่อและยอมรับในเรื่องดังกล่าว รวมทั้งพร้อมที่จะยอมรับบทบาทของหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หลังจากใช้เวลา2 ปี สอบถามผู้คนในร้านค้า บ้านและบาร์หลายแห่ง ภายในหมู่บ้าน รอบๆบริเวณป่าเรนเดนแชม ก็ได้พบประชาชนที่เปิดเผยว่าได้เห็นจานบินอย่างไม่คาดคิดหลายราย ชาวนาคนหนึ่งได้รายงานว่า ฝูงวัวของเขาแตกตื่น ขณะจานบินปรากฏบนท้องฟ้า และสาดแสงจ้าลงมายังพื้นโลก เขาได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการ กองกำลังกองทัพอากาศแห่งสหรัฐอเมริกาฟังว่า ในตอนแรกเขาคิดว่ามันคงเป็นดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง หรือคงเป็นเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านตรงนั้น ในกรณีที่ตอบว่าเป็นเครื่องบิน พวกเขาได้ติดตามอย่างใกล้ชิด และทราบว่าในช่วงเวลาตี 3นั้น ไม่มีเครื่องบินลำใดบินผ่านบริเวณนั้นเลย ต่อมาเราได้ยินคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง UFO ภายในร้านขายเครื่องดื่มพื้นเมือง และได้สันนิษฐานว่า หากไม่ใช่เครื่องบินก็คงเป็นจานบิน และฐานปฏิบัติการของกองกำลังทหาร ที่ควรช่วยปกป้อง คุ้มครองประชาชน ในกรณียานประหลาดลึกลับเข้าโจมตี หลายปีต่อมาปรากฏว่าชาวนาคนนั้นหายไป และพวกเราได้พบชายคนหนึ่ง ซึ่งเคยช่วยเลี้ยงวัวของชาวนาดังกล่าวมาก่อน เขาได้เล่าให้พวกเราฟังว่า ชาวนาคนนั้นได้รับเงินค่าจ้างชดเชย และอพยพหลบหนีไปสร้างบ้านหลังใหม่ ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยไมล์ และเขาก็ได้ยืนยันว่าได้รับค่าชดเชยเช่นเดียวกัน แต่ทางฝ่ายกองกำลังแห่งกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ ขณะที่เซลแมนคนหนึ่งขับรถผ่านป่าแห่งนั้น ได้มองเห็นยานประหลาดบนท้องฟ้า จึงได้จอดรถข้างถนน ติดตามดูยานลำนั้นด้วยความสนใจ สมาชิกครอบครัวหนึ่งได้ขับรถกลับจากไปร่วมงานสังสรรค์วันคริสต์มาสได้มองเห็นวัตถุมีแสงขนาดใหญ่ตกลงไปในป่า ช่างซ่อมไฟฟ้าคนหนึ่ง ซึ่งกำลังซ่อมไฟอยู่ในเขตใกล้รันเวย์สนามบินของฐานกองกำลังกองทัพอากาศ ได้มองเห็นดวงไฟสว่างในเขตป่า คนงานตัดไม้คนหนึ่ง ได้พบรอยเครื่องหมายประหลาดบนพื้นดิน และได้พบหลุมลึกและกว้าง มีต้นไม้รอบข้างล้มระเนระนาด ราวกับมีวัตถุขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า เขาได้รายงานให้นายจ้างของเขาทราบ ซึ่งต่างก็คาดว่าอาจเป็นร่องรอยของอากาศยานลำหนึ่ง ตกลงมาแล้วบินขึ้นไป ในเช้าวันต่อมาปรากฏว่ามีคนพบบริเวณดังกล่าว ได้รับการปรับพื้นที่เรียบร้อย รวมทั้งต้นไม้ที่ล้มก็ถูกตัดและนำไปเผารวมกัน กล่าวกันว่าบริเวณที่คาดว่ายานประหลาดลงไปจอดนั้น คงมีคนเป็นจำนวนมาก ปรับพื้นที่กลบเกลื่อนร่องรอยกันทั้งคืน และทราบว่าหัวหน้าสำนักงานของกองป่าไม้เป็นผู้สั่งดำเนินการดังกล่าว ในปีคศ 1983 ฉันได้เขียนหนังสือเรื่อง Sky Crash ซึ่งได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับข้อขัดแย้งในเรื่องจานบินตก ทั้งรัฐบาลอังกฤษและอเมริกายังปฏิเสธรับรู้เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว แต่การบอกปัดคงจะได้รับการเปลี่ยนแปลงภายในไม่ช้านี้ จบ EP ที่ 6 กลับมาติดตามเนื้อหาของ EP ที่ 7 ได้ใหม่ในเร็ววันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ